ประกันเมื่อไหร่จะมาเนี่ยอากาศก็ร้อนดีนะคะที่ได้พัดลมไอเย็นของฮาตาริเนี่ยไม่งั้นพี่อกแตกตายไปแล้วค่ะน้องร้อนอย่างเงี้ย
มาแล้วครับ
โอ้ยมาสักที
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้จะเอารถมาเคลมอะค่ะ
โอ้ยินดีครับผมมีเรื่องอะไรฮะ
โอ้ยน่ารักมากเลยเมื่อวานเนี่ยดิฉันขับรถชนในห้างมาค่ะ
ห้างเหรอครับ ห้างอะไรฮะ
ห้างไดมารู
เก่ามากเลยนะครับผม
แหมคุณดิฉันเป็นคนชอบของคลาสสิก
กี่โมงครับเนี่ย
อ๋อตอนนั้นก็ประมาณ6 โมงเย็นค่ะ
เวลาตกฟากพอดี
เวลาตกฟ้าก็ต้องตดแอะคุณคะรถชนค่ะไม่ใช่คลอดลูก
ครับ ผมหยอกเล่นครับ
โอ้ย
ขับกี่คนครับ
รถบ้านคุณขับได้2 คนหรือไงคุณขับคนเดียวสิคะ
ผมหยอกเล่น ชนชั้นไหนครับเนี่ย
ชนชั้นใต้ดินค่ะ
ชนชั้นใต้ดิน
ใช่
อ้าว
คะ
คือว่าถ้าชนชั้นใต้ดินเราเคลมไม่ได้นะครับ
เอ้าทำไมจะเคลมไม่ได้อะคะดิฉันทำประกันกับคุณก็ต้องเคลมได้สิคะ
คุณทำประกันชั้นไหนฮะ
ชั้นหนึ่งเลยค่ะเคลมได้ทุกกรณี
นั่นแหละครับ มันซ่อมหมดทุกกรณีก็จริงครับ แต่คุณทำประกันชั้นหนึ่งแต่คุณไปชนชั้นใต้ดิน
ฮะ
อย่างนี้เราไม่รับเคลมนะฮะ
ฉันทำประกันชั้นหนึ่ง
ครับ
นี่แสดงว่าฉันต้องไปชนชั้นหนึ่งอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
เอ้าแล้วถ้าเกิดว่ามีคนจะมาชนท้ายฉันที่ชั้น3นะคะ
ก็บอกหยุดก่อนอย่าชนชั้น3ไปชนที่ชั้นหนึ่ง
ฮะ ไปชนที่ชั้นหนึ่ง
ครับผม <laughs> เดี๋ยวผมต้องขอตัวแล้วนะฮะเพราะพอดีว่ามีลูกค้าเขาชนชั้นดาดฟ้า
ค่ะ ฮะ
แล้วก็ทำประกันชั้นดาดฟ้าไว้
ฮะ
อย่างเงี้ยเคลมได้ครับ
ชั้นดาดฟ้า
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ มันมีด้วยเหรอวะเนี่ย แล้วนี่เคลมไม่ได้โอ้โหอะไรวะเนี่ย